บริษัทสยามนิสสันสุราษฎร์ธานีจำกัด วัดประดู่ ขอเชิญคุณพบกับแคมเปญจุใจเหมือนมอเตอร์โชว์ พิเศษสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเกาะสมุย พบเราได้ที่ห้างบิ๊กซี สาขาสมุย หนึ่งถึงแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ให้คุณออกรถเพียงศูนย์บาทกับนิสสันมาร์ชและอัลเมร่าอีโก้คาร์คันแรกของไทย ที่ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และผ่อนชำระรายเดือนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท นาน หก ปี และนาวาร่าตอนครึ่ง ดี วี ดี ออกรถ ศูนย์ บาท เลือกผ่อนชำระนาน หก ปีทุกรุ่น ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และนิสสันจุกให้คุณออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับรถได้ทันทีไม่ต้องรอนาน อย่าลืมพบกับแคมเปญดีๆแบบนี้ที่ห้างบิ๊กซีสาขาสมุย วันที่ หนึ่งถึงแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ถึงสอง